สวัสดีทุกคน มื้อนี้ก็พบกับน้องไอซ์เลยเนาะ ตอนนี้แม่น้องไอซ์ก็กำลังเกี่ยวหญ้า เกี่ยว
สบายดีพี่น้องทุกคน วันนี้ก็มาเกี่ยวหญ้า
เกี่ยวหญ้าไปควายอยู่บ้านเนาะ
เกี่ยวหญ้าไปช่วยฝนตก
ฝนตกน้ำ
ช่วยกับบ่มีหญ้า
น้ำได้น้ำน้ำแกงขึ้นก็เลยบ่มีหญ้า อยู่สวนก็หญ้าหลายพี่น้องก็เลยมาเกี่ยวไป
บ่ได้เอาน้ำมาอยู่สวนน้ำ
หญ้าก็หลายพี่น้อง ใครกว่าสิ เกี่ยวถิ่มทาทางถิ่มไปก็เลยเอาไปให้ควายแหน่เพราะว่าควายก็ อึดหญ้าเนาะอยู่บ้าน ฝนตกติ่งอีพ่อก็กำลัง ถางหญ้า มาหาเด็กก็มา โอ้ยไผไหม
พี่น้อง
มาหยังล่ะดิฮะมาบ่ซอยเวียกมาเฮ็ดหยัง นี่
สบายดีพี่น้อง
แดดแดดร่มพี่น้องเมื่อคืนนี้ฝนตกเบิดคืน พ่อก็กำลังถางหญ้าอู้จะเป็นหญ้าได้พี่น้อง โอ้ยจะเป็นแดด ค่ะ
อ่ะสวัสดีพี่น้อง มาถางหญ้าให้ควายเนาะพี่น้องเนาะ
ทางแล้วก็ผู้ดีสิเอามาส่งเลยพี่น้อง เอาง่ายกับบ่ทันได้เมื่อบ่าเพราะว่าทางมันเปื้อนได้ว่าสิเมื่อมื้อนี้แหละ เกี่ยวหญ้าทางหญ้าไปให้ ควาย หญ้าหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ยจะเป็นลมพี่น้อง ลมเอาแท้เอาว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกเบิดคืน แดดแดดแท้พี่น้องเอ้ย
จะไปไหนไอ
ฝนตกมีแต่น้ำ จะเป็นหญ้าพี่น้อง
พี่น้องถางหญ้าก่อนพี่น้องโอ้ยหญ้างามหลายนี่ แม่นอาชีพเนาะ
ทางหญ้า
เก่าพี่น้อง โอ้ยยังเอายังเอา เอาทางนี้
หานั่งอยู่ห่มพู้นนะ
โอ้หญ้างามนี่พี่น้องเลย เอาคิดว่าพี่น้อง
เป็นมือถืออยู่ควายซ้ำสิกินพี่น้อง หญ้า
แม่ไม่ใช่ตัวหน่อย
โอ้งามไหน
ดมกับพ่อดม ดมเนี่ย
ได้ไปสองสอบคุณ
โอ้บ่ได้
ไหน
ได้สอง
ได้อยู่ สอบหนึ่ง
โอ้เกี่ยวพ่อนี่
ญาติต้องดีๆ
เกี่ยมยาโต
ได้ไปเนี่ย
ซ้ำสิกินควายมัน
งามได้พี่น้อง
นี่ก็หญ้า เป็นหกๆอยู่ ก็พอได้ทำความสะอาดสวนแหน่ แล้วก็ให้ควายกินแหน่นะ ฝนบ่ตกแดดออกมื้อนี้ หักร่ม ร่มแห้งมื้อนี้พี่น้อง โอ้แพ่ไหม เฮ็ดดีๆติ โอ้แพ่ไหมคือเก่งแท้ แพ่ไหมคือเก่งแท้
เก่ง โอ๊ย
ใช่อีกติบ่แดดบ่ วันนี้ก็กำลังสิแล้วผมหนึ่งพี่น้อง ได้ทดสอบหนึ่ง ทางนั้นก็ เพื่อไม้กับแม่เนาะ
หมดแล้ว โอ้ หาพี่น้องแล้วแล้วนี่
สอบหนึ่ง
โอ้ สองสอบ พี่น้อง ตายบ่
ยังอีก
โอ้งามพี่น้อง อ้าววัน
ยังได้อยู่
เนี่ยที่เฮ้ยไปยอมไว้สองสอบปุ๊ กองหัวนี่
ขอเอาพี่
กองข้าวโพดนี่ เมื่อยพี่น้องเมื่อย นี่นะพี่น้อง
ญาติปะ นี่ก็ยา พวกแม่ไหมซอยแม่วะนี่ ซอยแม่วะนี่
โดย
ฝนตกกลางคืนนี่น้ำ ได้แน่พี่น้องเลย แดดบดอะ แดดมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยจะมันร้อน ท้องฟ้าพัดมืดครึ้มพี่น้อง ผักแดด เมืองนี้พัดมืดเมืองนี้พัดแจ้งโอ้ย ลมก็แห้งพี่น้องเอ้ย หญ้าก็ยังหลายอยู่ หันกระแบะพี่น้องเอ้ย แบะอันซื้อมาป้าให้ เขาเนาะพอน้องไอ้ซื้อมาป้าให้ เขาเขาก็สิมาเอา จะเป็นโดพี่น้องตอนนี้เราก็เกี่ยวแล้วแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เพลแล้วเนาะโอ้ฝนก็ตกเงียบๆอยู่ก็ได้ เอาขึ้นไปป้าไว้เทิงเที่ยงพี่น้อง เราก็สิเอา อันนั้นสอบ หญ้าขึ้นไปไว้ในเที่ยงเนาะ แต่สิได้ไปส่งหรือบ่มื้อนี้ก็พ้นเพราะว่าตกพี่น้อง ผมง่วงบ่ ทางนี้ก็ทันได้แล้วซ้ำพี่น้อง ทันได้แล้วซ้ำพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนฮ้อนเมื่อยพี่น้องเอ้ย ผมมาอยู่มาหยะอยู่
ฝนก็ยิบๆเลยพี่น้องเอ้ย
อ่าเมื่อยหลายพี่น้อง ได้ ได้สอบ หนึ่งสองสามสี่ห้า
โมกบ่
หกเจ็ดแปดสอบพี่น้อง
ทำสิกินควายเนาะควายทำสิกิน
จะได้น้ำท่วมทางนั้น ทางบ้านนายซิงพูน น้ำท่วมหญ้าเบิดโอ้ยจะไม่เห็นแน่นอนลูก
ทางบ้านก็น้ำแกงเขาหน้าแล้วเนาะ น้ำปลาก็ได้เลย หญ้าก็บ่มีก็เอาไปทีแรกพอได้กินเนาะพี่น้อง พอได้เอาหญ้าไปควายกิน ตอนนี้เราก็กำลังสิ ไปส่งหญ้าเนาะแล้วก็ ส่งเบียร์ ไอซิงเนาะอยู่ฝากนั่นเนาะ สัตว์บรรยากาศดีพี่น้อง บ่สิมาตะเว้นพุ่นแต่ว่า ฝนตกหากะเช้าก็เลย มาตอนซำนี้แหละพี่น้อง หากะเช้าหากะเช้าหากะฝนหากะเช้า หนทางพี่น้องเอ้ยนักใน หนทางเปื้อนเปื้อนพี่น้อง โอ้ สามีก็มาสาแพงก็มาว่าดี
สวัสดี
ยังซะว่าเปื้อนแท้ๆ มื่นบ่รู้ว่าจะได
มืดมืด
สัตว์ สัตว์บรรยากาศยามแลงงามพี่น้องโอ้ สารงามพี่น้อง หนทางก็จะเป็นเปื้อนพี่น้องเอ้ย ก็มีแตะกระสอบหญ้า
ใช้เสือผมรักเสือ หาไม่ผม
สาดเปื้อนพี่น้อง
เขาเพื่อนของสาม
ไปส่งหญ้ากันพี่น้อง สาดงาม มีใช่ไหม ถ่ายรูปเบิ่ง ตอนนี้ก็ฮอดแล้วเนาะ โอ้น้ำพี่น้อง เนี่ย
เย้
ไอ้ซิงขามาเอาเนาะ
เย้
น้ำพี่น้อง น้ำเต็มพังพี่น้องเอ้ย ฝนตกดินเด้ออีกเนาะ น้ำเต็มพังเมื่อคืนนี้ก็ตกเบิดคืนมื้อนี้ก็ตก ไอ้ซิงก็กำลัง ขามาเอาเนาะ บรรยากาศยามแลง น้ำเต็มเลยพี่น้อง น้ำเต็มพังเลยพี่น้อง
หมดหมดหมดโอ้ย
เจ้าก็มือหน้าแพ้
นี่นะได้พี่น้องเอ้ย
น้ำเต็มพังฝนตกดินโอ้ผักนะกระทันน้ำมาพี่น้องเอ้ยสบายบรรยากาศงามบรรยากาศดีวิวงามพี่น้องเอ้ยเจ้าก็มื่นตกลงน้ำได้หันแพ้
สบายดีพี่น้องวันนี้มาเอายาแล้วก็เอาเบียร์แล้วก็เอาน้ำพี่น้องตามอย่างโอ้ยเจ้าเฮ็ดบ่ได้หรอกยังสมาเสือเปื้อนแท้นะ
ค่ำนะ ค่ำเลยพี่น้องเอ้ย
ฮะ มืดเลยพี่น้องเอ้ยโอ้
มาสิมาตะเวนฝนกระตกเห็นแต่คนน้ำน้ำพี่น้องโอ้แพ้ไหมสิคนบอกอ้าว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 จะกับผ้ากันรวมฮะ
สี่สาม
น้ำก็เกี่ยวเลยนี่ยาให้ชวน
ค่ำเลยพี่น้องเอ้ย
คำมืดตื่นตา
ฝนเป็นเหตุมาบ่ได้
นี่เขายังแค่ใต้สีละสิ
อ้าวสบายดี ขนน้ำพี่น้องเอ้ยน้องไงมาส่งหยาเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ขนซอยหน่อยสิ
ส่วนใหญ่กล้วย
มาส่งยาพี่น้องขนจิล่ะแล้วก็เอาน้ำเมื่อกินพี่น้องเลย
คนเป็นคนนอ
เอาเอาครับ
ไว้กะสิเมื่อแล้วพี่น้องค่ำเลย
ได้
เมื่อกันพี่น้อง
นะครับ